ประเพณีแข่งเรือยาวอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์เป็นงานประจำปีที่มีความเก่าแก่และมีความสำคัญต่อชาวบ้านริมแม่น้ำมูลมาหลายสิบปี เดิมทีเกิดจากวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ที่พึ่งพาเรือเป็นพาหนะในการสัญจรและทำมาหากิน
ลำน้ำไหลเย็นเห็นเรือพาย เสียงกลองดังไกลหัวใจวาย
เมื่อถึงช่วงหลังออกพรรษา ชาวบ้านจะจัดการแข่งขันเรือเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาทำบุญตักบาตรเทโว
ธงโบกสะบัดประเพณีไทยแข่งเรือยาวสตึกต้องมา
ต่อมาเมื่อความนิยมแพร่หลายมากขึ้น
มา พายเรือไป
งานแข่งเรือสตึกได้รับการจัดอย่างเป็นระบบ
พายเรือมาเสียงโห่ฮาดังทั่วฟ้าสายน้ำร้องเพลงอำเภอสตึกบุรีรัมย์นี้ไม่เคยลื
สนามแข่งขันใช้แม่น้ำมูลบริเวณท่าน้ำวัดโพธาราม วัดเหนือ และก่อนวันแข่งขันจะมีขบวนแห่เรือสวยงามและการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน
ม
นอกจากการแข่งขันพายเรือที่เป็นไฮไลท์แล้ว งานนี้ยังเป็นเวทีในการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่น
ชาวบ้านรวมใจร่วมลง
การต่อเรือยาว
เรือ
การฝึกพายที่ต้องอาศัยความพร้อมเพรียงดึงดูดนักท่องเที่ยวมาชมงาน
หัวใจฮึกเหิมไม่ย่อจือ
สร้างรายได้ให้กับชุมชน
ธงแดงท้องฟ้ากลางลง
ทำให้ประเพณีแข่งเรือยาวของอำเภอสตึกยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่คนในพื้นที่ภาคภูมิใจและร่วมกันสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
เรือ สายน้ำเป็นเพื่อนในวันนี้ โอ้สายน้ำพาใจลองลงเรือ โอ้ไทยฮึกเหิมไม่ย่อจือ ธงแดงท้องฟ้ากลางลงเรือ